หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งสวมแค่สร้อยคอเก่าๆของแม่มาสัมภาษณ์งาน แต่เมื่อประธานเห็นจี้หัวใจเส้นนั้นกลับช็อกจนลุกจากเก้าอี้ ความลับที่ซ่อนมานานกว่า 20 ปีกำลังจะถูกเปิดเผย และมันเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลสาวคนหนึ่งชื่อเมษา เธอเดินเข้ามาในตึกสำนักงานใหญ่ย่านใจกลางกรุงเทพ ตึกสูงระฟ้าสะท้อนแสงแดดยามเช้า อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศปะทะใบหน้าเธอทันทีที่ก้าวเข้าไป มือเธอกำสร้อยคอเส้นเล็ก เป็นสร้อยเงินเก่าๆที่แม่เคยใส่ จี้รูปหัวใจบิ่นนิดหน่อยตรงขอบ แต่เปล่งประกายแปลกตาเมื่อแสงตกกระทบ เมษาสูดหายใจลึก เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องในโถงทางเดิน เธอรู้ว่ามีสายตาหลายคู่มองมา แต่เธอไม่สนใจ เจ้าหน้าที่พาเธอขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 39 เสียงเครื่องลิฟต์ดังหึ่งเบา หาหะ หัวใจเธอเต้นแรง มือกำจี้สร้อยแน่นยิ่งขึ้น เมื่อประตูห้องสัมภาษณ์เปิดออก เธอก้าวเข้าไปช้า หาหะ ห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงนาฬิกาเดิน ผนังห้องทาด้วยสีเทาเข้มตัดกับโต๊ะไม้สักขนาดใหญ่ ชายคนหนึ่งนั่งอยู่หลังโต๊ะ เขาคือประธานบริษัท เขาสวมสูทสีดำเรียบผมสีดอกเลา ดวงตาเย็นชาและจ้องเขม็ง เมษาก้มศีรษะเล็กน้อย กล่าวสวัสดีเบาๆด้วยเสียงสั่นนิด หาหะ แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น สายตาของประธานจับจ้องอยู่ที่สร้อยคอเธอ ดวงตาเขาเบิกกว้าง ริมฝีปากขยับเล็กน้อยโดยไม่มีเสียง สีหน้าที่เยือกเย็นก่อนหน้านี้เปลี่ยนเป็นซีดเผือด เขายืนขึ้นช้า หาหะ นิ้วชี้ไปที่สร้อยในมือเธอ เสียงเขาแหบพร่าเมื่อพูดออกมาว่า สร้อยเส้นนั้นมันเป็นของ เมษาชะงัก มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอมองสร้อยอย่างสับสน ประธานเดินอ้อมโต๊ะมา ดวงตาเขาเริ่มสั่นไหว มือของเขาเอื้อมไปแตะจี้รูปหัวใจเบา หาหะ นี่คือของพี่สาวฉัน เมษาหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ภาพในอดีตผุดขึ้นมาในหัว เสียงแม่เธอพูดเมื่อ10 ปีก่อน อย่าให้ใครเห็นสร้อยเส้นนี้นะลูกมันมีอดีตที่เจ็บปวด ประธานยืนนิ่ง น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาเขา ริมฝีปากสั่นก่อนเขาจะพูดช้าๆ ว่า พี่สาวฉันหายตัวไปเมื่อ20 ปีก่อน เมษารู้สึกหนาวเย็นไปทั้งตัว แม้อากาศในห้องจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เธอจ้องหน้าประธานอย่างไม่เชื่อสายตา หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกถึงเสียงของมันในหู เธอเป็นใครกันแน่ เสียงของเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เมษากลืนน้ำลายลงคอ ริมฝีปากของเธอแห้งผาก แต่เธอพยายามตอบด้วยเสียงแผ่วเบา แม่ของฉันชื่อพิมดี เธอไม่เคยพูดถึงครอบครัว เมื่อได้ยินชื่อนั้น ประธานทรุดตัวลงนั่งกับเก้าอี้ สีหน้าของเขาซับซ้อนราวกับความจริงบางอย่างเพิ่งถาโถมเข้าใส่ พิมดีคือชื่อพี่สาวฉันจริง หาหะ เสียงเขาเบาลง แต่แฝงด้วยความตกใจและเจ็บปวด เมษาเริ่มหายใจถี่ เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ความรู้สึกแปลกๆที่เคยมีต่อสร้อยเส้นนี้กำลังได้รับคำอธิบาย เธอยกมือแตะจี้รูปหัวใจอีกครั้ง มันเย็นเฉียบหนักขึ้นกว่าทุกครั้ง เหมือนกำลังสะท้อนอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน ประธานมองตรงมาที่เธออีกครั้ง แววตาของเขาเปลี่ยนไป จากความเย็นชากลายเป็นความหวาดกลัวปนคิดถึง พี่ฉันจากไปโดยไม่ลาทิ้งจี้เส้นนี้ไว้ให้ฉันก่อนจะหายตัวไปในคืนนั้น เมษารู้สึกเหมือนพื้นห้องกำลังสั่น เสียงรอบตัวเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองคน และหัวใจที่เต้นถี่ แล้วสายตาของประธานก็เหลือบไปเห็นรอยขาดเล็กๆที่ปลายเส้นสร้อย เขาชี้นิ้วไปที่มันช้า หาหะ มันเคยมีข้อความซ่อนอยู่ในนั้น เมษามองตาม นิ้วของเธอแตะไปยังขอบจี้ และทันใดนั้นเธอก็สัมผัสได้ถึงรอยแตกจางๆที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน เธอกดเบา หาหะ จี้รูปหัวใจเปิดออกช้า หาหะ และข้างในมีบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนข้างในจี้รูปหัวใจ มีกระดาษแผ่นเล็กๆพับไว้อย่างประณีต สีของมันซีดจางตามกาลเวลา แต่ยังคงกลิ่นอ่อนๆของน้ำหอมที่จางหาย มือของเมษาสั่นเล็กน้อย เธอค่อยๆคลี่กระดาษออก ตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกน้ำเงินยังพออ่านได้ ลายมือสวยงามอ่อนโยนและเศร้า ถึงน้องชายของพี่ ถ้าเธอได้เจอสิ่งนี้แปลว่าพี่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ อย่าโทษตัวเองเลยพี่เลือกเส้นทางนี้เอง แต่จงรู้ไว้ว่าพี่รักเธอเสมอ และอยากให้เธอให้อภัยทั้งตัวพี่เองและคนที่พี่รัก ประธานนิ่งงัน ดวงตาแดงกับน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม เขารับกระดาษไปจากมือเมษาช้า หาหะ มองมันราวกับเห็นภาพพี่สาวในอดีตยืนอยู่ตรงหน้า เมษาไม่รู้จะพูดอะไร หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ในใจเต็มไปด้วยคำถามมากมายที่แม่ไม่เคยเล่า ประธานเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่มองเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แววตานั้นเต็มไปด้วยความสงสัยและบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เธอแน่ใจหรือว่า แม่ของเธอเสียไปแล้วจริงๆเมษาชะงัก ภาพสุดท้ายของแม่นอนนิ่งในโรงพยาบาล แต่จู่ๆเธอก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งหลัง เธอพึมพำออกมาเบา หาหะ ฉันก็ไม่แน่ใจอีกแล้วบรรยากาศในห้องเงียบงัน เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสองคน เมษายืนตัวแข็ง ความจริงที่เคยเชื่อมาทั้งชีวิต เริ่มสั่นคลอน ประธานลุกขึ้นช้า หาหะ เขาเดินไปยังตู้ไม้เก่าในมุมห้อง หยิบกล่องเล็กๆที่มีฝุ่นเกาะออกมา แล้วกลับมานั่งตรงหน้าเธอ ในนี้ คือจดหมายทั้งหมดที่พี่สาวฉันเคยเขียนแต่ไม่เคยส่ง ฉันเก็บมันไว้เพราะไม่เคยเชื่อว่าเธอจะจากไปจริงๆเมษามองกล่องนั้น รู้สึกเหมือนมือเธอหนักขึ้น ขาทั้งสองข้างสั่นเล็กน้อย เมื่อเขาเปิดกล่อง จดหมายมากมายวางทับซ้อนกัน กระดาษบางแผ่นมีรอยน้ำตา บางแผ่นถูกฉีกแต่ยังพออ่านได้ เขาหยิบจดหมายแผ่นหนึ่ง ยื่นให้เมษา ลองอ่านนี่สิ เมษารับมาอย่างลังเล ปลายนิ้วของเธอสัมผัสกระดาษที่เย็นเฉียบ เธอค่อยๆอ่านออกเสียง ถึงลูกสาวของแม่ ถ้าเธอได้อ่านสิ่งนี้แปลว่าแม่ไม่มีโอกาสอยู่บอกความจริง แม่ขอโทษที่ทำให้เธอเติบโตโดยไม่รู้ว่ามีสายเลือดของใครไหลเวียนอยู่ในตัว วันหนึ่งหากเธอได้เจอเขา จงมองเข้าไปในดวงตาของเขา แล้วเธอจะรู้ว่าความรักแท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไร น้ำเสียงของเมษาสั่นเครือ มือของเธอกำกระดาษไว้แน่น ดวงตาเริ่มร้อนเผา ประธานพยักหน้าเบา หาหะ เสียงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่อัดแน่น ที่ฉันไม่เคยมีลูกมาก่อน แต่ถ้าเธอคือคนที่เธอบอกจริง หาหะ นั่นหมายความว่า เมษาเงยหน้าขึ้น เสียงหัวใจดังก้องในหู ริมฝีปากเธอขยับช้า หาหะ ฉันอาจไม่ใช่แค่ผู้สมัครงานธรรมดา ประธานจ้องหน้าเธอนิ่ง แววตาเต็มไปด้วยความสับสน และความหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นช้า หาหะ ถ้าเธอคือหลานของฉันจริง หาหะ เสียงเขาสั่น ราวกับไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เมษาก้าวถอยหนึ่งก้าว เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างหมุนรอบตัว กลิ่นน้ำหอมจากกระดาษจดหมายยังคงติดปลายจมูก แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นกลิ่นที่สะกดความทรงจำ แม่ไม่เคยพูดถึงใคร ไม่เคยพูดถึงอดีตไม่เคยพูดถึงชีวิตก่อนที่ฉันจะเกิด เสียงเมษาแผ่วลง เธอก็มองสร้อยที่ยังห้อยอยู่บนอก จี้หัวใจบิ่นเล็กน้อย แต่ตอนนี้มันดูเปล่งประกายยิ่งกว่าครั้งไหน ประธานพยักหน้าเบา หาหะ เขานั่งลงอีกครั้ง ใบหน้าดูอ่อนล้าราวกับแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวมานาน บางที นี่อาจเป็นคำขอโทษสุดท้ายจากเธอ และเธอเลือกให้มันไปถึงผ่านเธอ เมษานิ่งเงียบ เธอไม่รู้ว่าควรดีใจหรือเสียใจ ระหว่างความจริงที่เพิ่งค้นพบ กับความทรงจำของแม่ที่เธอคิดว่ารู้จักดีแล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เจ้าหน้าที่หน้าห้องพูดผ่านอินเตอร์คอม คุณประธานครับมีหญิงสูงวัยคนหนึ่งมาขอพบ เธอบอกว่าชื่อพิมวดี มือของเมษาชาไปทั้งแขน ลมหายใจสะดุด ขาทั้งสองข้างแทบจะไม่รับน้ำหนักตัวเอง ประธานหันมามองเธอช้า หาหะ แววตาเขาเปลี่ยนจากความสงสัย เป็นความตื่นตระหนกและไม่อยากเชื่อ เมษาอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงชราคนนั้น คือแม่ของเธอ หรือเธอเคยเข้าใจผิดมาตลอดชีวิตบานประตูห้องเปิดออกช้า หาหะ เสียงกลอนโลหะขูดกับไม้ดังแผ่ว ทุกสายตาหันไปยังร่างที่ยืนอยู่ตรงประตู หญิงชราคนหนึ่ง สวมชุดผ้าฝ้ายสีครีมซีด ผมสีดอกลาหวีเรียบร้อย ใบหน้ามีร่องรอยของกาลเวลาแต่ดวงตายังคมกริบ เมษายืนนิ่ง ริมฝีปากของเธอสั่น เธอรู้จักผู้หญิงคนนี้ดีเกินไป แม่ เสียงของเธอหลุดออกมาแทบไม่รู้ตัว แต่หญิงชราคนนั้น กลับไม่มองเธอเป็นอันดับแรก สายตาของเธอจับจ้องไปที่ประธานบริษัท ชั่วขณะหนึ่ง ความเงียบก็กลืนกินห้องทั้งห้อง ประธานยืนขึ้นทันที มือของเขากำแน่น ดวงตาสั่นระริก พิมวดีใช่เธอจริง หาฮะเหรอ เสียงของเขาแตกพร่า หญิงชราพยักหน้าช้า หาหะ น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหายไปแต่ฉันไม่มีทางเลือก เมษามองทั้งสอง เหมือนกำลังยืนอยู่ในฉากหนังที่ไม่เข้าใจบท เธออยากถามอยากตะโกน แต่ทุกอย่างถูกกลืนไปกับบรรยากาศอึดอัดและจริงเกินจะเชื่อ แม่ของเธอ ที่เธอคิดว่าจากไปแล้วกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ พูดคุยกับชายที่อาจเป็นน้าของเธอ ราวกับพวกเขากำลังไขปริศนาบางอย่างที่ซ่อนมายาวนานหลายสิบปี ลูกของฉัน พิมวดีหันมามองเมษา เสียงเธอสั่น แววตาเต็มไปด้วยความเสียใจ แม่มีเรื่องต้องบอกลูกเรื่องที่แม่เก็บไว้ในความมืดมานานเกินไปแล้วเมษายืนนิ่ง เหมือนเวลาหยุดหมุน คำพูดของแม่ กรีดลึกลงไปในใจของเธอ ดวงตาทั้งสองสบกัน แม่ลูกที่เคยอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน แต่กลับไม่เคยรู้จักกันจริง หาหะ ทำไม เสียงของเมษาเบาแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน ทำไมแม่ต้องโกหกทำไมถึงบอกว่าตายไปแล้ว พิมวดีเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอเปื้อนน้ำตา มือยื่นออกมาแต่ก็ลังเลที่จะสัมผัสลูกสาว แม่ไม่อยากให้ลูกเจ็บ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าลูกเป็นลูกของคนที่หนีความจริง หนีอดีตที่น่าอับอาย ประธานยืนนิ่ง แววตาเขาสั่นไหวกับคำพูดเหล่านั้น เขามองหน้าพี่สาวและเมษาสลับกันช้า หาหะ พี่ไม่จำเป็นต้องหนีเลย เสียงเขาแผ่วเบา สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของพี่ พิมวดีหันมามองเขา แววตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด แต่พี่เลือกความเงียบ และมันก็ทำร้ายทุกคนรวมถึงลูกสาวของพี่เอง เมษาสะอื้นเบา หาหะ เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียว หัวใจเธอกำลังแตกออกเป็นชิ้น หาหะ แล้วฉันล่ะ เธอเอ่ยทั้งน้ำตา ตลอดชีวิต ฉันคิดว่าแม่ไม่มีใคร ไม่มีอดีตไม่มีญาติ และวันนี้ทุกอย่างกลับตรงกันข้าม แม่ของเธอก้มหน้า ลูก คือสิ่งเดียวที่แม่พยายามปกป้อง แต่สุดท้ายแม่ก็ทำร้ายที่สุด เสียงในห้องเงียบลงอีกครั้ง ทุกคนจมอยู่ในความจริงอันหนักอึ้ง อดีตที่ถูกซ่อนไว้ กำลังเผยตัวทีละชั้นอย่างช้าๆพิมพ์ดีทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ร่างกายของเธอดูเล็กลงในทันที เหมือนหญิงชราที่เหนื่อยล้ามาทั้งชีวิต เมษายืนนิ่ง เธออยากเข้าไปกอดแม่ แต่บางอย่างในใจยังขวางกั้น ความเจ็บปวดจากการถูกหลอก จากความจริงที่ปกปิดไว้ มันยังไม่จางหาย ประธานเดินเข้ามาใกล้ วางมือบนบ่าของหลานสาว แววตาของเขาอ่อนโยน แม้จะเต็มไปด้วยความสะเทือนใจ เมษา เขาเอ่ยเสียงเรียบ บางครั้งคนเราซ่อนอดีตไว้ เพราะมันเจ็บเกินกว่าจะพูดออกมาได้ เมษาหันไปมองเขา น้ำตาเธอไหลเงียบ หาหะ แล้วฉันควรทำยังไง เมื่ออดีตทั้งหมดพังเข้ามาในวันนี้ พิมวดีเงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นไหว มือของเธอสั่นเมื่อยื่นไปข้างหน้า ลูกไม่ต้องให้อภัยแม่ในวันนี้ก็ได้ แต่แม่อยากขอ ขอเวลา ให้แม่ได้เป็นแม่ของลูกอีกครั้ง แม้เพียงสั้นๆก็ตาม เมษามองมือนั้น มือที่เคยจับเธอไว้ตอนเป็นเด็ก ที่เคยลูบหัวเธอก่อนนอนทุกคืน แต่ตอนนี้กลับสั่นและเปราะบาง เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก แล้วค่อยๆยื่นมือไปแตะมือของแม่เบา หาหะ ความอุ่นซ่านขึ้นมาในอก เจ็บปวดแต่จริงใจ ทั้งสามคน นั่งเงียบอยู่ในห้องนั้น ไม่มีใครพูด มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงของหัวใจ ประตูบานใหญ่ปิดลง แต่เรื่องราวบางอย่าง เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ChatGPT เซเสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊ก เวลาค่อยๆเดินต่อ แต่ในหัวใจของเมษาเหมือนทุกอย่างยังหยุดอยู่ มือของแม่ยังคงกุมมือเธอไว้แน่น อบอุ่นแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ มันทั้งคุ้นเคยและแปลกแยกในเวลาเดียวกัน ประธานถอนหายใจยาว เดินกลับไปนั่งที่โต๊ะ เขาเปิดลิ้นชัก หยิบแฟ้มเอกสารเล่มหนึ่งออกมา และวางไว้บนโต๊ะอย่างช้า หาหะ พี่กลับมาแล้ว และเธอ ก็อยู่ตรงหน้าเรา เราต้องทำในสิ่งที่ควรทำมาตั้งแต่แรก เขาเปิดแฟ้ม ด้านในคือเอกสารที่เคยถูกเก็บไว้มานานหลายปี รูปถ่ายขาวดำเก่า หาหะ รูปหญิงสาวในชุดนักเรียน ยิ้มสดใสคู่กับชายหนุ่มคนหนึ่ง เมษาเอียงขมอง และหัวใจเธอก็แทบหยุดเต้น แม่ นี่คือพ่อของฉันเหรอ พิมวดีพยักหน้าช้า หาหะ เขาเป็นรักแรกของแม่ และเขาคือพ่อของลูก แต่เขาไม่เคยรู้ว่าเขามีลูก เมษาเบิกตากว้าง คำพูดนั้นกระแทกเข้ามาเต็มแรง พ่อที่เธอไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยได้ยินชื่อ กลับเป็นคนที่ยังไม่รู้ว่าเธอมีตัวตน เขายังมีชีวิตอยู่ไหม พิมวดีหันมามองประธาน แววตาเต็มไปด้วยความลังเล ก่อนจะพยักหน้าช้า หาหะ เขายังอยู่และเขาอยู่ใกล้กว่าที่ลูกคิด เมษารู้สึกเหมือนโลกหมุน ภาพในหัวเธอวุ่นวาย ทุกอย่างที่เธอรู้ กลายเป็นแค่เศษเสี้ยวของความจริง ประธานหยิบกระดาษอีกแผ่นจากในแฟ้ม เป็นสำเนาทะเบียนบ้าน ชื่อของชายคนหนึ่งปรากฏอยู่บนนั้น เธออ่านชื่อออกเสียงเบา หาหะ ณรงค์ศิลานนท์ และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เธอก็พบว่า ทุกคนในห้องกำลังจ้องมองเธอ อย่างกับพวกเขารู้สิ่งที่เธอยังไม่รู้ เมษา เสียงประธานหนักแน่น ณรงค์ คือรองประธานบริษัทนี้ และเขากำลังจะเข้ามาในห้องนี้ตอนนี้ มือของเมษาชาไปทั้งตัว เธอได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ทีละก้าวทีละก้าว ประตูห้องเปิดออกอีกครั้ง และเธอก็หันไปเผชิญหน้ากับผู้ชายคนนั้น ผู้ชายที่อาจจะเป็น พ่อของเธอชายวัยกลางคนในชุดสูทเรียบหรู ก้าวเข้ามาในห้องอย่างมั่นคง แววตาเฉียบคมร่างกายสูงใหญ่ แต่ทันทีที่เขาเห็นหน้าพิมวดี ฝีเท้าก็ชะงัก ความนิ่งสงบในแววตาเปลี่ยนเป็นสั่นไหว เขาถอยหลังเล็กน้อย ราวกับเห็นผีจากอดีตที่ตามหลอกหลอนเขามาทั้งชีวิต พิมวดี เสียงเขาแตกพร่า ชื่อที่หลุดออกจากปากทำให้ห้องทั้งห้องเงียบสนิท พิมวดีลุกขึ้นช้า หาหะ เธอยืนเผชิญหน้ากับเขา ไม่มีคำพูดไม่มีคำแก้ตัว มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ณรงค์ก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาเขาแดงก่ำ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอหายไปแล้วจู่ๆก็กลับมาพร้อมเด็กคนนี้ เมษายืนนิ่ง เขาเรียกเธอว่าเด็กคนนี้ หัวใจเธอบีบรัดแน่น แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไร พิมวดีหันมาทางเมษา จับมือเธอแน่น แล้วพูดกับเสียงชัดเจน เมษาคือลูกของเรา ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ณรงค์ยืนนิ่งงัน สีหน้าเปลี่ยนจากตกใจเป็นช็อก เขาสะอึกแล้วถอยหลังไปอีกก้าว ไม่เธอล้อเล่นใช่ไหม เสียงของเขาแผ่วลง ฉันไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เลย เมษาเงยหน้าขึ้น สบตากับผู้ชายตรงหน้า หัวใจเธอเต้นแรง แต่แววตาแน่วแน่ แล้ววันนี้คุณก็รู้แล้ว ณรงค์หายใจไม่ทั่วท้อง เขามองหญิงสาวตรงหน้า เด็กหญิงที่เขาไม่เคยอุ้มไม่เคยเห็นโต แต่สายตาเธอมีบางอย่างที่คุ้นเคย ดวงตาเธอ เขาพึมพำเบา หาหะ เหมือนแม่เธอไม่มีผิด ความเงียบกลับเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะในวินาทีนั้น อดีตย้อนกลับมาทั้งหมด และอนาคต ก็เพิ่งเปิดออกทีละบานณรงค์ยืนนิ่ง ลมหายใจสั่นระรัว ดวงตาแดงก่ำยังจับจ้องใบหน้าของเมษา เขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เมษาไม่ถอย แม้หัวใจจะเต้นแรง แต่เธอก็ยืนนิ่ง เพราะนี่คือครั้งแรกในชีวิต ที่เธอได้เห็นพ่อใกล้ขนาดนี้ ณรงค์หยุดตรงหน้าเธอ มือของเขาสั่นเล็กน้อย ก่อนจะยื่นออกมา ช้าๆและระมัดระวัง ราวกับกลัวจะทำลายอะไรบางอย่าง ฉันไม่เคยเป็นพ่อ ฉันไม่เคยเรียนรู้ แต่ถ้าเธอยอม ฉันอยากเริ่มตอนนี้ เมษานิ่งไปชั่วครู่ เธอเหลือบมองแม่ ที่กำลังก้มหน้าร้องไห้อย่างเงียบงัน จากนั้นเธอจึงยื่นมือไปแตะมือของเขาเบา หาหะ พ่อไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เธอกล่าวด้วยเสียงสั่น แค่พ่ออยู่แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว พิมวดีเดินเข้ามา โอบลูกสาวจากอีกด้าน ทั้งสามคนยืนเคียงข้างกัน เป็นครั้งแรก ที่ครอบครัวนี้ได้รวมกันครบ ประธานมองภาพนั้นจากโต๊ะ เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ยิ้มบางๆอย่างที่ไม่เคยมีใครเห็น บางความจริงอาจมาช้า แต่เมื่อมันมา มันก็เยียวยาได้มากกว่าที่เราคิด บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป จากความเย็นชา กลายเป็นความอบอุ่นที่ยากจะอธิบาย วันนั้นเมษาไม่ได้แค่สมัครงาน แต่เธอค้นพบรากเหง้าของตัวเอง ค้นพบความจริงที่เจ็บปวด และสุดท้าย ค้นพบครอบครัวที่เธอไม่เคยคิดว่ามีอยู่จริง บางทีชีวิต ไม่ได้ให้คำตอบทุกอย่างในทันที แต่มันก็พาเราไปเจอสิ่งที่เราตามหามาทั้งชีวิต ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดเสมอ